ปลูกอะโวคาโดหลายรายวิตกกังวลว่า อะโวคาโดของตนเองนั้น มีดอกออกเยอะแยะมากมาย แต่ทำไมไม่มีผล นะครับ ประการแรกก็คือ ดอกไม่ได้รับการปฏิสนธิหรือไม่ได้รับการผสมพันธุ์นั่นเอง สิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องการก็คือแมลง นะครับ แมลงเหล่านี้ก็จะมาผสมพันธุ์เกสรตัวผู้นะครับกับตัวเมียมาเจอกัน สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งที่ท่านอาจจะมองข้ามไปนั่นก็คือ สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่สำคัญทั่วไปที่เราสามารถ จัดการได้นะครับในช่วงนี้ก็คือหญ้านั่นเอง เพราะฉะนั้นในช่วงนี้มันก็จะมีหญ้าเกิดขึ้น หญ้าเหล่านี้มันก็จะออกดอกพร้อมๆกันกับอะโวคาโดนะครับหรือพืชทั่วไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นในสวนช่วงนี้ พอเริ่มเข้าหนาวเกษตรกร ไม่เข้าใจก็มักจะตัดหญ้าเพื่อให้สวยเพื่อให้สวนของตัวเองนั้นดูสวยดูงามเนื่องจากว่า เราต้องการดอกหญ้าทั้งหลายเป็นตัวดึงดูดให้แมลงเข้ามาในสวนของเรา พอแมลงถูกดึงดูดเข้ามาในสวนของเราแล้วนะครับ การผสมพันธุ์ของดอกอะโวคาโดนะครับหรือดอกไม้ผลอื่นๆในสวนเรา มันก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องการแมลงอย่าเพิ่งตัดหญ้า นะครับช่วงนี้เรางดไปก่อน และการตัดหญ้านั้นควรจะตัด หลังจาก การตัดหญ้านั้นควรจะตัดตอนเข้าฝน ดอกหญ้านั้นเป็นตัวช่วยดึงแมลงให้เข้ามาผสมพันธุ์แล้ว อีกประการหนึ่งก็คือจะรักษาความชุ่มชื้น เนื่องจากว่าจากหนาวเข้าร้อนนี้ ความชื้นในอากาศ ความชื้นในดินมันก็จะลดลงตามลำดับและก็มากขึ้นมากขึ้นนั่นเอง ทีนี้หลังจากผสมเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าหากว่าเราไม่ให้น้ำนะครับหรือขาดน้ำขาดอาหาร ผลก็มีสิทธิ์ร่วงได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเห็นเมล็ดเท่าปลายนิ้วก้อยแล้ว เราค่อยให้น้ำนะครับ แล้วก็โชยน้ำเบาๆนะครับเพื่อไล่เพลี้ยไฟไรแดงที่อาจจะมาเกาะติดตามช่อดอกที่ยังตกค้างอยู่นะครับหรือผลเหล่านี้นะครับทำให้ผลของเรานั้นเป็นรอยกลากรอยเกลื่อนไม่สวยนะครับแล้วค่อยๆประโคมน้ำเข้าไปทีละนิดทีละนิดนะครับถ้าหากว่าน้ำมากเกินไปนะครับ มันก็จะทำให้ผลแตกผลร่วงได้เช่นเดียวกันนะครับติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าหลังจากผลอ่อนออกมาแล้วเราจะมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไร ให้ผลมันโตขึ้นนะครับใหญ่ขึ้น แล้วก็ผิวสวยนะครับ